ขวามือ แต่เราไปอย่างนี้อยู่ขวามือ
อ๋อ
ตามกันนี่ก็ได้ เดี๋ยวเขากลับ ตามฝรั่งเลยได้ ไปมาเลย
ตามหาไม่เจอเลย
ไปแล้ว เลี้ยวมาแล้ว
ฮะ ไม่ตามเข้าไปบ่อดินแล้วไม่เจอ
ไม่เจอหนู
เข้าไปนู่น ที่เดิม
เอาทำไมไปอะไรไกลแท้
ก็เห็นรอยรถเข้าไปนู่นดิ
เอาไม่มันวิ่งเป็นสองสองสองทีมไงแยกกัน
อ๋อสองทีม
สองทีมวิ่งออกสองทีม
ขุดที่เดียวกันแต่ว่าแยกกันไป
แสดงว่าต้องเข้าผิดทีมแน่นอนเลยผม เข้าไปผมก็ตามรอยรถเอ๊ะมันออกมานี่คืนนะ ก็เลยมารออยู่นี่แหละ
ไปไหนมาไปเที่ยวสนุกไหม
ไปเที่ยวสุพรรณบุรีมา
สาวเยอะไหม
สองวัน
สาวเยอะไหม
สาวไม่มี มีแต่หนุ่มๆ <laughs> เมื่อสักครู่นะครับไปตามหาบ่อดินสาวปีใหม่นะครับ ไม่เจอครับ ไปแล้ว มาดูคันต่อไปครับ สำหรับทีมงานเงินล้าน วันนี้เราก็อยู่กับทีมงานเงินล้านนะครับ ทีมงานที่รวยที่สุดในภาคอีสานครับ เงินล้านครับ เปิดหัวคันแรกไปที่สาวปีใหม่ เมกาสีชมพูสุดสวย คันนี้คันที่สองครับ โอ้โห หมดแล้ววะนี่ อ๋อหมดแล้วครับตรงนี้ ต่อไปครับ เป็นบ้านของ เมียฝรั่งครับ อยู่ฝั่งนู้น ไปดูบ้านเมียฝรั่งกัน ใครจะเป็นคิวแรกต่อไปนะครับ คันต่อไปมาแล้วครับ เจ้าฮีโน่หน้ายักษ์สีฟ้าสุดสวยสุดหล่อคันนี้ครับ ก็จะเป็น คันแรกของคลิปนี้นะครับที่เข้าไป บริเวณบ้านฝรั่งครับ ฝรั่งก็อยู่บ่ตา โอ้ฝรั่งก็อยู่ครับอยู่นู่น คุมเองเลยครับ ฝรั่งมาจากประเทศไหนตา
บ่ได้ถามเด้อ
<laughs> แกทำเองบ่นี่ฝรั่งนี่
ฮะ
แกทำเองด้วยบ่นี่
บ่จ้าง
อ๋อนึกว่าทำเอง สิบเที่ยวก่อนนะครับ เสียงบอกกันเป็นภาษาเขมรบอกว่า เอ่อหยุดดอกก่อนนะครับ หยุดดอกก่อนก็เอาสิบก่อนสิบเที่ยวก่อน เรียบร้อยครับ นี่เป็น ดินเด้าด้วยครับ นี่ขาออกรถเปล่านี่ค่อนข้างเด้าเลยเอ้า โอ้โหเดี๋ยวรอดูสาวปีใหม่จะเด้าหรือเปล่านะครับ รอดูกันนะครับ นี่ครับมาเจอฝรั่งขยันอีกหนึ่งคนแล้ว สุดยอดมาก มาจากประเทศอังกฤษ พี่ใหญ่ประจำทีมงานมาแล้วครับ ทหารสูงสุด โอ้ อืดแล้วอืดแล้วเอาเอา
ทำงาน เพื่อความดีไป
เสียงอะไรครับเสียงอะไรครับ อ้าว เป็นอะไรเอ่ย มิตซูบิชิ ทีมงานเงินล้าน เป็นอะไรเสีย
ใส่เกียร์ไม่เข้า
ใส่เกียร์ไม่เข้า ใส่เกียร์ไม่เข้าครับ เกิดอะไรขึ้นเลย สายไม่หลุด สายไม่หลุดครับ
เราจะเปิด
อยู่ดีๆก็ไม่เข้าเลยนะ มาดีๆนี่นะ
ครับ
นี่มันโดนเกียร์ไหนเนี่ย นี่มันโดนเกียร์ไหนตอนนี้
เป็นหนึ่งเลยไม่รู้เกียร์อะไร ผมตายหมดเลย เขาใส่ไม่ได้
เกียร์ถอยก็ไม่เข้า เกียร์ถอยก็ไม่เข้าครับ
ดำแถวนี้เลย
สาย safe มัน เป็นยังไงเอ่ย สาย safe ขาด
ครับ
ขาดอยู่ตรงคันเกียร์
ขาดตัวล้างอะไร เนื้อไทยเลยคิว
ฮะ
เนื้อไทยเลย
สาย safe ขาด
มึงเมียแต่ประเทศนู้นไง
นี่สร้างเขาอยู่นี่นี่ เป็นสร้างมาดู
ถอยไม่ได้อีก
ไอ้มันเย่ระบบเกี่ยว
กลับบ้านเฉยๆ
มันเหนื่อยแล้วมันบอก บอก
ไปแล้ว
ไปแล้ว เงียบปิดเลย
สายเกียร์ครับ
ทางเข้าเลย
มันขาดหรือมันยืด
มันน่าจะยืดเลยพี่
เนาะ เพราะว่าเราขับมาดีๆ
ที่นี่รถคันเขาไม่ได้ออกไม่ได้
ว้า ปักไม่อาดักกิทอนจูตี
ไม่ยืดก็น่าจะขาดอยู่ในเส้นนี่แหละเนาะ
ครับ
เพราะว่าเหมือนเหมือนมันไปไม่สุด
มันน่าจะยืดเลย
ไปบ้านเนาะ ไปบ้านเนาะ ได้อยู่ถอยถอยได้
เลยเจ๊เลย
บางครั้งก็คุยมาคุยมาได้
<laughs> ป๋าบอกว่าขวางทาง ขวางทางหน่วยทหารสูงสุดเลยครับ โอ้โห
มาดีๆไม่เป็นตำนาน
เอาลองดูใหม่ครับ
เซฟมันหลุด
แต่รถคันนั้นไม่มีสิทธิ์ออก รถคันนั้นไม่มีสิทธิ์ออก
ลองดูอีกรอบหนึ่ง อ้าว ได้แล้ว
ไหนเราเกียร์สาม
ไปแล้วครับ เหม็นคาดไหมหมดเลย โอ้โห ฝุ่นตลบ มองไม่เห็นเลยครับ ฝุ่นด้วมเลย หน่วยทหารสูงสุดมาแล้วครับ ออกมาแล้ว มาดูคันนี้จะเด้าหรือเปล่า สับแล้วครับสับแล้วครับ เอาเอาเด้าแล้วเด้าแล้ว ไปแล้ว ตอนนี้นายหน้าครับกำลังคุยกับฝรั่งอยู่ ตอนนี้ไม่รู้ว่านายหน้ากับฝรั่งแล้วคุยกันรู้เรื่องหรือเปล่านะครับอยู่ข้างหลังครับ สาวปีใหม่มาแล้วครับ มาแล้ว ปีใหม่ดัมซิ่งสังกัดทีมงานเงินล้านครับ นี่ฝีมือไม่ธรรมดา <laughs>
ดำดูดเลย
ฝรั่งยกต้อง วิ่งหนีเลยครับ
ดูดไม่ดูด
บอกสาวปีใหม่มาบอกกับฝรั่งเนี่ย นี่ครับฝรั่งครับ จากประเทศอังกฤษ ใครอยู่อังกฤษที่ดูอยู่นะครับ โอ้ ไม่ได้มีดินอย่างเดียวครับ มีหญ้ามาให้ฝรั่งด้วย <laughs> น้องปีใหม่เอาหญ้าไว้ฝรั่ง <laughs> เอาหญ้าไว้ฝรั่งด้วยนะดิ <laughs> เดาครับเดาเดาเดา
ว่ามัน ว่ามันโอ้
โอ้ ฝุ่นนี่แกไม่ยอมหลบเลยครับ <laughs> อ่าไป สัญลักษณ์ครับ ถามเปิดเบิ้งดินงามบ่ถามเปิดเบิ้งนะ ดินงามบ่ถามมาจั่งใด
บอกไปเรื่อย
เบายากก็ดอกเบา
ตา เจ็บยาว
เป็นขยัน
ตาเป็นพ่อเฒ่าเพิ่นสิ
ฮะ
ตาเป็นพ่อเฒ่าแม่นบ่
โอ้ ตา
บอกว่าแม่นพ่อเฒ่า
ไปก็เป็นหมู่กับตลาดเป็นเพื่อนกัน
นี่ครับ เก็บหญ้าครับ
ปีเดียวกันกับตลาด Nice color. อันนี้ก็
Nice color.
แม่นหยังเกาะ
อ่า
สวยบ่
Good.
สวยอย่างนี้บ่
Good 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 good
กูดกูด
อ๋อ กูดกูด
Good good ฝรั่งขยัน ดูเครื่องมือช่างเขาเต็ม
แกอายุเท่าไหร่แล้วนี่ ถามเพิ่นเบิ่งเพิ่นอายุหลายปานใดแล้ว
หกสิบเจ็ดแล้ว
หกสิบเจ็ดหน้าตา
หกสิบเจ็ด
หกสิบเจ็ดบ่
นะวันนั้น ครับ
พร้อมกัน
เจ็ดยังแข็งแรงเนี่ยกระตาน
พร้อมกัน
อืม
ปีเดียวกันแหละกับเจ้าของ
ปีเดียวกัน
ปีเดียวกันกับเจ้าของรถตลาดนี่แหละเนี่ย
อ๋อ
เป็นเพื่อนกัน
เป็นเพื่อนกับ เฒ่าแก่นะครับ
ผู้ใหญ่เก่านะผู้ใหญ่เก่าตลาดรู้อยู่ กับพอดีไอ้หมอนี่กับปีเดียวกันพอดี
กินเบียร์ทุกวันเลยกันเลย
โอ้วันละสามสี่ขวด
กินเบียร์แทนน้ำเลยบ่ป่ะ
กินบันน้ำอ่ะ
อืม
มันก็ไอ้ มันพี่เคยผม
เมื่อวานยัง
เป็น
เมื่อวานยังไม่ถึงยังไม่ถึงสี่โมงทีสามโมงแล้วไปสี่ขวดแล้วโอ้ แต่วันนี้สงสัย
เมื่อกี้เมื่อกี้แกบอกว่าดินสวยใช่ไหม
ครับ
พูดพูด
กินสวยครับ
ถ้ากูดกูดนี่ดีบ่
เออสวย
กูดกูด สวย
<laughs> แล้วไอ้หญ้านี่ล่ะกูพูดไหม
ไม่กูดแล้ว ยานี่ไม่กูดแล้ว
โอ้สาวปีใหม่เอาหญ้าเอาหญ้าไว้ฝรั่งด้วยครับ แถมหญ้าให้สาวปีใหม่บอก ฝรั่งเอาไปเลยครับ อย่าเอาแต่ดินครับเอาหญ้าไปด้วย นี่กอง <laughs> กองนี้ของสาวปีใหม่นะครับ <laughs> ขยันจริงๆหกสิบเท่าไหร่แล้วนะ หกสิบเจ็ด
ยู เจ็ด
ว่ายังก่อนว่าหัน
ว่าเจ็ด
<laughs> ผมรู้แต่ว่ายูยูคุ้นคุ้นเนี่ยแหละ ถามแกดูเสียงนั่นน่ะแกแปลออกหรือเปล่า
ฮะ
เสียงนี่น่ะแกแปลออกไหมถามแกหน่อย <laughs> เสียงสาวญี่ปุ่นเผื่อฝรั่งฝรั่งรู้ว่าเสียงสาวญี่ปุ่นแปลว่าอะไร โอ้คลิปนี้ไล่ยาวเลยครับ ดูกันยาวเลย ก็คงจะปิดท้ายที่ หน้ายักษ์คันนี้แล้วกันครับ คุยกันอยู่ครับ มาบอกกับฝรั่งก่อน <laughs> หน้าแดงก่ำเลยครับ แกไม่ร้อนได้แกอาบแดด ฝรั่งนี่อาบแดด แต่เขมรอาบแดดนี่ไม่ได้ครับดำหมดแล้วครับ
นู่นตาเขา ต่อให้มันนี่ให้มันครบสิ ได้คือ แต่เขาจะเอาอีกไหมตามมาคุยครับ
ไม่รู้เดี๋ยวก่อนข้างหน้ายังไม่ได้
ของยายตื้อ
เอาก็ สำหรับคลิปนี้ครับผม ต้องจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวรอชมคลิปหน้าครับ มันจะมีความมันอะไรเกิดขึ้นกับ ฝรั่งกับไดน่าครับ <laughs> เดี๋ยวจะรอให้ไดน่ากับฝรั่งคุยกันนะครับผม <laughs> ตามกันต่อครับ